เอาละครับคุณผู้ชมครับ กลับมาชมกันต่อครับมาถึงคู่เจ็ดนะครับบอลคู่ครับเป็นการพบกันระหว่าง การกุไรวชินครับเจอกับ ทางทีบีครับ ก็บอกว่าตอนนี้นะครับ นี่เป็นการแข่งขันใน Group A นะครับโอ้โหปะทะกัน ไปต่อครับ ขวดเข้าไปครับ กันคุณนัทต้องหาแต้มกันต่อไปครับเพราะว่านัดแรกนี้ยังไม่มีคะแนนครับ นี่ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับของรอบแรกครับในวันนี้ครับ รอบแรกนี้สิบสี่คู่นะครับนี่เป็นคู่เจ็ดแล้วครับฟาวครับ เอาละครับเตะฟรีคิกครับท่าข้ามแพร่ เตะขึ้นมาโมงไปไม่มีอะไรครับ ไปต่อครับ ออก ดูว่าการคุณนะครับนัดที่สองจะเป็นอย่างไรครับแต่เจอกับท่าข้ามแพร่ครับอีกหนึ่งทีมครับ เตะขึ้นมาครับ จับบอลได้ลงแยกเอาแล้วครับโอ้โห โอ้โหช็อตนี้เด็ดขาดไปเลยครับเป็นหมายเลขเจ็ดครับน้องโจ๊กครับจากกันคุณักเอ็กวาเชนนำหนึ่งศูนย์ โอ้โห เอาแล้วครับนำไปก่อนแล้วครับการคุณัทเอ็กวาเชนท่าข้ามแพร่ว่าอย่างไร ลุยต่อจริง ข้ามกันออกไป ก็ การคุณนัดนี่นัดแรกดีกับแพ้สตอผัดทินนะครับ แต่วันนี้แล้วก็นัดนี้มาเจอกับท่าข้ามอีกหนึ่งทีมครับเป็นท่าข้ามแพร่ทีมบี ยิงติดครับเอาไปต่อครับเย่เข้าไปเรียบร้อย โอ้โห เรียกว่า ประตูแรกผ่านไปประตูที่สองตามมาเลยครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เป็นหมายเลขสิบนะครับหมีภูครับจาก กาคุระเอฟวันชินครับ ก่อนหนีห่างไปเป็นสองประตูต่อศูนย์ ออก ท่าข้ามแพร่ทีมบีตอนนี้นี่แข่งสองนัดมีแค่คะแนนเดียวนะครับ เสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้หนึ่งนัดนะครับทำให้ นัดนี้จำเป็นต้องเก็บชัยชนะให้ได้ครับ พอถ้าเก็บชัยชนะไปได้ก็ ตกรอบนะครับ ในขณะเดียวกันกาคูนะก็ต้องหาแต้มให้ได้เหมือนกันครับไม่อย่างนั้นนี่โอ้โหเหนื่อยเลยครับ เอาละครับ เตะไปเลยครับติด ออกข้างครับ
วิว ไอของรายชื่อของนายแพทอยู่นี่นะ ยูสิบสามเอ้ยยูสิบเนี่ย ยูสิบสองไม่มียูสิบ
ยูสิบยูสิบสี่เขาไม่ได้ส่งมา
งั้นเอากระดาษ กระดาษ ของวิว ให้เขาจดให้
เอาละครับตามกันต่อครับ มาที่จังหวะเตะมุมนะครับ ผ่านไปหมด ทุ่มบอลมาครับ เลยต่อครับ ต่อท่าข้ามแพร่นี้นำโดยโค้ชน็อตนะครับวันนี้ส่วนการคุณนัทแน่นอนครับโค้ชการคุณนัทบอกคำครับจากวชิวิทยา ออกหลัง เรียกว่าตอนนี้นะก็ครึ่งทางแล้วนะครับของ การแข่งขันนะครับในรอบแรกครับ จะเป็นคู่เจ็ดนะครับจากทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคู่ครับครึ่งทางของรอบแรกครับในวันนี้ เตะขึ้นมาครับผ่านไป อุ้มบอลครับ
แล้ว
เตะติด
มาเดี๋ยวนี้น้องต้องหาคนอยู่เตะตั้งดินนะ
ลุยต่อครับ
เขา
โอ้โหปั๊มบอลกันทีหนึ่ง
แต่ว่ามีมีแค่หกทีมนะ
ฟาว
มันเตะสามวัน สองวันแรกนี่วันละหกคู่ อ่า น้องก็เลยว่าจะเตะอยู่ประมาณสักสี่คนคือบ่มนี่มันซ้ำกันเลยนะ แต่ว่าถ้าสี่คนก็จะตกอยู่คนละสองพันห้าเนาะ สี่สี่ว่างวะสามสิบเอ็ดหนึ่งสอง
กรรมการบอกว่ารอสัญญาณจากนกหวีดนะครับ
เออใช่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 
กำแพงตั้งไว้สองคน มาดูกัน เตะยาวไปไม่ได้ลุ้นอะไรครับออกหลัง
เดี๋ยวเอาไปเล่นบอลด้วยกันนะเวนะครับครับ พี่เกตพอแล้วพี่เกตพอแล้ว
เอาละครับว่ากันต่อครับ
มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้เกมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้โอ้กับพวกมันเกี่ยวแล้ว
เตะขึ้นมารับบอลไปได้ เอาละครับถามอย่างไรดีครับตอนนี้ จับบอล ลองเก่งไม่ตรงกรอบครับ ลุยต่อครับท่าข้ามแพร่
อ๋อกำลังเขียนอยู่ใช่ไหมกำลังเขียน โอเค
ไปต่อครับ ออกข้างไปครับออกหลังครับขออภัย ตอนนี้ก็ผ่านไปเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ วันนี้ก็ยาวๆกันไปครับ ท่ามกลางที่อากาศเนี่ยก็บางทีก็มีเมฆคอยบังบ้างบางทีก็แดดร้อนบ้างครับสลับกันไป เตะขึ้นมาเกี่ยวไว้ได้ครับทำอย่างไรครับตอนนี้จับบอล ไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ว ออกข้าง หวดขึ้นมาครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรับบอลไปได้ครับ นี่ครับ ต่อบอลกันไปมาครับเอาพลิกตัวทีหนึ่ง ไปแล้วน้องโจ๊กยิงติดเซฟ รับบอลไม่ได้ครับ หวดขึ้นมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ภูมิบอลมา ไปแล้วครับหมีภูโมงไปทีหนึ่งครับก็รับบอลไม่ได้ครับ ลุยต่อครับน้องกล้องออกข้าง ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา หมดเวลา เป็นว่ากันคูรัตได้วัชินครับนำท่าข้ามแรกทีมบีสองประตูต่อศูนย์ครับก็ได้ประตูจากน้องโจ๊กครับหมายเลขเจ็ดและอีกหนึ่งประตูครับหมายเลขสิบน้องหมีภูครับสตอผัดทินกับนาจักรซิตี้นะครับวอร์มได้เลยนะเวลานี้นะครับเริ่มครับ เอาละครับต้องมาดูว่า จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับนี่คือการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนครับ ที่สนามฟุตสนามกีฬาประชาชนตำบลสวนเขื่อนครับที่ถือว่าหลายคนก็ยอมรับว่าเป็นสนามหญ้าจริงที่สวยอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดแพร่ครับทุ่มผิด ก็ นี่คือสนามกีฬาประชาชนตำบลสวนเขื่อนนะครับก็อยู่ตรงข้ามวัดสวนเขื่อนนะครับ ถ้าเลี้ยวสามแยกเข้ามานะครับ เรียกว่านิดเดียวถึงเลยครับเลย เทศบาลตำบลสวนเขื่อนไปนิดเดียวครับถึงเลยครับอยู่ทางขวามือ บรรยากาศก็อย่างที่บอกครับบางทีก็แดดร้อนมากบางทีก็มีเมฆคอยบังครับมันก็เลยแบบไม่ค่อยร้อนมากครับวันนี้ ออก ว่ากันต่อครับทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา ออกข้างครับ เอาทุ่มบอลมาครับน้องโจ๊กครับ โจ๊กครับจะไปต่อ ลุยขึ้นมาโอ้โหเสียบไปทีหนึ่งครับ แย่งได้ครับท่าข้ามแพร่ หาบอลเตะไปทีหนึ่ง รับบอลไปได้ เบอร์สี่สิบนี่อัธชัยนะครับ อ่ะ สี่สิบนี่อัครชัยครับ ทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา ลุยต่อครับทุ่มบอลมาจังหวะนี้ครับ ไปแล้วลุยต่อครับเตะไปทีหนึ่ง เอาแล้วครับท่าข้ามแพร่ล็อกทีหนึ่งยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงยังไม่ได้ยิงยิงไปเลยครับปัดเซฟไปก่อนครับโอ้โห เซฟไปได้ครับน้องตัง ทุ่มบอลมาโมงไปทีหนึ่ง วืดไป โอ้โหนะครับมีแฮนด์บอลครับโอ้โห เอาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เอาแบบนี้จุดโทษหรือเปล่าครับโอ้โหเอาแล้วครับ โอกาสมาแล้วครับท่าข้ามแพร่ แฮนด์บอลนะครับเมื่อสักครู่นี้ จะยิงโดยเบอร์สามนะครับ นพวิน ตีเซฟอ้าว โอ้ พลาดโอกาสอย่างน่าเสียดายครับท่าข้ามแพร่ทีมบี โอ้โห เตะไปทีหนึ่งครับออกหลังโอ้โห พลาดไปครับนพวิน เตะขึ้นมาครับเกี่ยวไว้ได้ ออกหลัง เตะขึ้นมาครับ เกี่ยวอุ้ยอือเกี่ยวไปครับแหมแล้วก็ออกหลังนะครับ เตะขึ้นมาโอ้โหจะชกบอลนะครับแต่บอลมันโด่งนะครับ ทุ่มบอลมา ไปต่อครับท่าข้ามแพร่ครับ ปั๊มบอลกันทีหนึ่งโมงเข้าไป โมงไปโมงมาครับ เอา พยายามจะไปแย่บอลครับน้องก้องครับ เบียดกันไปมาออก ทุ่มบอลมา ออกหลังไปครับ ลุยต่อครับ อุ้ยวืดไป เอาแล้วครับไปต่อครับ จับบอลแล้วก็ออกข้างไปครับ เอาแล้วครับหมีภูครับ หมีภู ไปต่อหมีภูล็อกไม่มีใครเลยครับแหม น้องก้องก็ยืนอยู่ในตำแหน่งที่แหมไปข้างหน้าครับโอ้บอลมันย้อนหลัง ทุ่มบอลมาครับ เตะไปจังหวะนี้ก็รับบอลไปได้ครับ นี่ครับรับบอลไปได้ โอ้โหหดยาวไปเลยครับ ออกหลัง ลองเย่งตีเซฟครับโอ้โหยังพุ่งมามาเซฟได้และยิงไปจังหวะนี้แทนที่จะเข้าประตูครับไปหาเด็กเก็บบอลครับ หวดขึ้นมา ลุยต่อครับไปแล้วครับตอนนี้ โอ้แดดมาอีกแล้วครับ ออกข้าง คู่ต่อไปเตรียมตัวที่ข้างสนามเลยนะครับ สตอผัดถิ่นกับทางด้านของนาจักรนะครับคู่ต่อไปครับ เตรียมตัวที่ข้างสนามนักเวลานี้ได้เลยนะครับ สตอผัดถิ่นกับนาจักรซิตี้ครับ โอ้โห ไปต่อครับ เตะ เอาละครับทำอย่างไรดีครับตอนนี้ น้องก้องครับอ้าววีโพเจ็กโอ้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  โอ้เซฟไม่ได้ครับ เอาลุยต่อครับ โอ้เกี่ยวบอลไม่ติดครับน้องโจ๊ก หวดเข้าไปครับ ไปแล้วครับน้องโจ๊กครับติดครับ ปัดเซฟไม่ได้ ไปต่อน้องโจ๊ก หกคลิกกันไปมาครับ เปิดไปจังหวะนี้เซฟเอาเอาจะทำได้เปล่าไม่ได้ครับเอาน้องก้องทำอย่างไรครับ เอาเอา เอาละครับสวนกลับครับจากาแพร่ ออกข้าง ถูบอล
นี่ยูสิบสี่แล้วลูก
ออกข้างไปทีหนึ่ง
มันยืนอยู่กลางๆแล้วครับ
เอาจะเปลี่ยนตัวแล้วครับเปลี่ยนตัว
อยู่เส้นเปลี่ยนนะลูก
ลุยต่อครับ หมดเวลา โอ้ย โอ้น้องบอบอกโอ้ยยังไม่ได้ลงแข่งเลยก็แปลว่ากันคุณนัทนะครับก็เอาชนะนะครับแม่ทีบีไปสองประตูต่อศูนย์ครับ